เรือ แต่จริงไหมอ้าว เหรอครับมาแล้วทำไมหัวเขียววะ
ครับ
แต่เอาอ่ะ
เราจะคุยหรือเปล่า ไม่ก็เป็นเรื่องของเราสองคนอยู่จะเอามายุ่งทำไมอ่ะ
อ้าวเราจะได้คำตอบไหม
เขาตอบอะไรเราไปเคลียร์เองได้ครับ
เคลียร์เรื่องอะไรครับ
เอาว่าเขาชอบเราไหมหรือเขาจะไงกับเราไหม
แล้วตกลงเขาชอบคุณไหม
ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะชอบ
อ้าวคุณไม่ถามกันล่ะคุณไม่ถามอ่ะโอ้ยอย่าหลงตัวเองเออถามก่อนได้บ้าง
อ้าว หน้าที่คุณอ่ะ
ผมก็ไม่ได้หลงตัวเองนะผมก็รู้ว่าคุณไม่ชอบผมก็เลยบอกจะให้คุณชอบผมไง
โดยวิธีนี้อะเหรอ
วิธีอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
อ่ะเห็นปะแล้วคุณจะมาบอกให้เราไปเป็นคนรู้ใจได้ยังไง
ไอ้ผมยังไม่ทำอะไรเลยผมทำวิธีอะไรผมทำอะไรคุณยังผมทำอะไรคุณคุณแตะคุณผมแตะตัวคุณยังผมทำอะไรคุณยัง
โอ้คุณคุณไม่ได้ทำแต่ทุกครั้งที่คุณโทรมาคุณโทรมาด่าเราเหมือนเราเป็นแบบเรานอกใจคุณเราอะไรอย่างเงี้ย
ด่าอะไรอยู่ ผมยังไม่ได้ด่าคุณเลยผมก็แค่บอกผมก็แค่ถามว่าเอ้าทำไมคุณไม่ทักมาหาผมเลยไม่ทักมาโทรมาถามผมเลยตอนที่คุณเล่นกิจกรรมผมคุณก็ไม่เห็นแบบตามหาผมเลยผมตามหาคุณทั้งวันทั้งวี่ แล้วไอ้คนชื่อเวลตามหาคุณไหมตอนคุณหายไปอ่ะก็ไม่ตาม
ก็ตามนะ
ตามอะไรตอนไหนตอนนั้นไม่เห็นคุณตามไปกับคนชื่อเวลเลยผมไม่ยังเห็นคุณไปไหนตอนไหนไม่รู้
ก็คุณพาเราไปนอนสลบแล้วรู้ไหมใครมารับเราก็เขาไง
อ๋อก็คือคุณจะบอกว่า คุณตื่นขึ้นมาสลบ คุณไม่ได้โทรหาผมไม่ได้ตามหาผมแต่คุณกลับไปกับไปโทรหาผมผมก็ว่าแล้วทำไมผมรอนั้นตั้งชั่วโมงกว่าคุณกลับหายไปเอาผมเข้าใจแล้วถ้างั้นอ่ะคุณไม่คุณก็แค่เห็นผมเป็นทางผ่านทางด่วน
คุณหรือเปล่าได้เห็นเราเป็นทางผ่านอ่ะคุณแค่อยากขับรถเราหรือเปล่าตอนนั้นแล้วคุณก็เลยพาเราไป
ทางผ่านอะไรครับตอนแรก วันนั้นผมรอคุณเกือบชั่วโมงผมถามว่าเจ้าของรถคันนี้ไปไหนครับเพราะว่าตอนนั้นผมจำชื่อคุณไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นมีมีคนคาแปะแค่ไม่กี่คน ผมก็ถามว่าเอ้าเจ้าของรถคนนี้ไปไหนครับแต่คุณกลับหายไปเลยไม่มีโพสต์ทวงโพสต์ทวิตโพสต์ทวิตเตอร์โพสต์ทวิตเตอร์ไม่มีสักอย่างเลย
แล้วทำไมคุณไม่ใช้โทรศัพท์ล่ะทำไมคุณไม่โพสต์บ้างอ่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าคุณจะตามหาเราเนี่ยว่าคุณเราก็คิดเองว่าคุณก็แค่มารู้จัก
ผมตามหาคุณตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นผมสรุปกับคุณตรงนั้นนะ ผมก็คิดว่าคุณอยู่ตรงนั้นแต่ว่าจริงๆพอคุณตื่นขึ้นมาคุณไม่ได้นึกถึงผมคุณนึกถึงคนที่มาตอนหลังที่ทิ้งคุณไว้ตั้งสองชั่วโมง
มันก็น่ากลัวไหมคุณพาเราไปเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เจออะไรครับมันเป็นกิจกรรมมันจะน่ากลัวตรงไหน
เอ้าก็น่ากลัว
น่ากลัวตรงไหนครับอันนั้นมันสนุกกว่าเยอะดีกว่าคนชื่อเวลพามาคุณมาฟาร์มเนี่ยหลังกดหลังแข็งตากฟงตากฝนไม่รู้จะเป็นไข้วันไหนเวลาเป็นไข้ตัวร้อนมันมาดูแลคุณไหม
อย่างน้อยเขาก็พาเราหาเงินหรือเปล่าคุณ
หาเงินแต่ไม่มีความสุขมันจะหาไปทำไมครับถ้าเงินมามันไม่ได้ใช้เงินน่ะ
เอาแล้วคุณถามเราหรือยังว่าไปวันนั้นเรามีความสุขไหมอ่ะ
มีคุณหัวเราะเออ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 กับผมอยู่คุณจะไม่มีได้ไงคุณลองโกหกตัวเองสิอ่ะคุณพูดเองว่าไม่มี คุณพูดเองว่าไม่มี
มันก็สนุกดีครับ
คุณพูดสิ น่ะเห็นไหมคุณหลอกตัวเองคุณจะหลอกให้ผมตายใจอีกแล้วว่าคุณบอกว่าคุณไม่ไม่ไม่สนุกเห็นไหมถ้าผมไม่พูดอย่างนี้คุณก็คุณบอกว่าคุณไม่สนุก ใช่ไหม สรุปคุณก็สนุก
ก็ใช่ก็สนุก
แล้วคุณฟังมันคุณสนุกไหม
ก็สนุก
สนุกตรงไหน ฝนก็สาด
ก็ได้อยู่ด้วยกันมีความสุข
กับใคร
กับเขาไง
น่ะแล้วกับผมอ่ะ
คุณก็เป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ
โอ้ ผมบอกกันหน่อยว่าผมจะเป็นเพื่อนคุณผมถามหน่อยผมบอกตอนไหน
อ่ะแล้วจะให้เป็นอะไรอ่ะเป็นคนรู้จักที่ดีอ่ะ
ขอเป็นคนรู้ใจได้ปะ
เนี่ยเห็นไหม คุณก็บังคับเราเหมือนกันอะ
เราไม่ได้บังคับเราก็บอกตรงว่าเราอยากเป็นคนรู้ใจเราไม่อยากเข้ามาในฐานะเพื่อนถ้ามันมาในฐานะเพื่อนเราต้องจีบคุณแล้ววันหนึ่งถ้าคุณไม่ได้ชอบผมจริงๆหรือคุณไปคบกับคนนั้น แล้วการเป็นเพื่อนของเรามันก็จะแตกสลาย
ไม่ก็เป็นเพื่อนกันได้ไง
ไม่ได้ทำให้คนมองหน้าไม่เห็นเป็นไม่ได้ครับผมเป็นไม่ได้ครับใครเป็นได้ครับในโลกนี้ไม่มีใครเป็นได้หรอกเป็นเพื่อนจีบกันแล้ว พอเห็นเพื่อนตัวเอง ไปคบคนอื่นอ่ะ ใจผมแตกสลายทั้งมุมตั้งนานแล้ว ผมรับไม่ได้หรอก
งั้นก็เป็นคนรู้จักกัน
รู้จักอะไรครับ บอกว่าอยากเป็นรู้ใจคุณฟังคำคำออกไหมว่ารู้ใจอ่ะ
แล้วคุณฟังออกไหมล่ะคำว่ารู้จักอ่ะ
ก็เพราะปลามีน้ำแดงก็เพราะแกก็เลยมีน้ำตา
คุณเลิกคำคมนี้
<laughs>
วันนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหมอ่ะ
เขาคงไม่ฟัง
สรุปคุณจะเอายังไง
เขาคงไม่ฟังกูใช้ไม่ได้หรอวะ
ผมไม่อยากให้คุณมาเสียเวลานะ
ผมไม่ได้ผมบอกว่าผมไม่ได้เอาไงคุณมันอยู่ที่คุณผมบอกคุณแล้วว่าผมไม่ได้อยากเป็นเพื่อน ผมไม่ได้อยากเป็นเพื่อนครับ ผมอยากเป็นคนรู้ใจ อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณ
ก็บอกไปแล้วว่ามีคนรู้ใจแล้ว
ก็มันเพิ่มอีกหนึ่งได้
เพิ่มอีกหนึ่งได้ไง
คนรู้ใจแล้วมันต้องมีอีกหนึ่งได้
มันมีได้แค่คนเดียว
อะไรครับทำไมพระมันจะมีเจ้าอาวาสยังมีหลวงพี่หลวงพ่อได้เลยทำไมคนในใจมันจะมีหลายหลายคนได้ไม่ได้ได้ไงอ่ะคุณลองมองโลกความเป็นจริงดิ
อ่ะก็เป็นพี่น้องไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ
พี่น้องอะไรอีกแล้ววะพี่น้องอะไรอ่ะพี่น้องส่งตังค์ให้ใช้เปล่าถ้าเป็นพี่น้องส่งตังค์ให้ใช้ก็เอา ส่งตังค์ให้ใช้เปล่าขอตังค์เวลาขอตังค์ขอของให้ไหมอ่ะเอานะ
เนี่ยคุณไม่เคยให้อะไรเราเลยแล้วอยู่ดีคุณมาบอกให้เราไปเลือกคุณอะ
โอ้ พี่น้องมันคุยกันไม่ได้หรอกคุณถ้ามันพี่น้องมันคบกันมันก็ต้องมันก็ต้องกินกงกินแกบกันใช่ไหม
ชินแก่อะไรคะ
ถ้าเป็นพี่น้องมันต้องกินแกบกัน เพราะว่าพี่น้องมันจีบกันไม่ได้ผมจะจีบคุณเอาคุณฟังผมตรงนะผมจะจีบคุณคุณเข้าใจผมไหม ผมจะจีบคุณ
เนี่ยคนรู้ป่ะขนาดคุณแค่เริ่มจะจีบเราอะมันยังมีปัญหาขนาดนี้เลยอะ
ก็คุณแม่ผมจีบอ่ะคุณบอกว่าคุณมีคนในใจอ่ะคุณจะมาตัดตัดไฟตัดพ้อผมทำไมเอาถ้าผมจีบผมก็จีบเรื่อยๆคุณกลับมาพูดกับผมว่าเราจีบไม่ได้แล้วหรอกเราเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเรามีคนในใจแล้วคุณมาตัดพ้อผมเองอ่ะผมไม่ได้มีปัญหาเลยนะคุณอะมีปัญหาของผมเองนะ
เอ้าเราก็ปฏิเสธคุณไปแล้วไง
ปฏิเสธเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เราบอกไปแล้วว่าเรามีคนในใจแล้วคุณไม่ต้องมาจีบเราหรอก
ก็คุณจะปฏิเสธคุณคุณก็บอกตรงๆว่า
แล้วคุณก็บอกว่ามันก็เรื่องของผม
ไม่ใช่ก็คุณจะปฏิเสธผมก็บอกคุณก็บอกตรงๆเลยว่าคุณไม่อยากให้ผมจีบคุณก็พูดตรงๆแค่นี้พอ
อ่ะ ครับ
คุณไม่อยากให้ผมจีบใช่ไหม
ใช่ พอใจคุณหรือยัง
พอใจแล้ว ก็คุณจะไม่ให้ผมจีบป่ะงั้น
ใช่
นั้น ผมขอละตัวผมแค่นี้ผมต้องการคำตอบแค่นี้พอ
อืม
ผมขอผมขอค่าน้ำมันสักหมื่นหนึ่งผมจะไปเติมน้ำมันกลับบ้านผม
ว่าไงครับ
ผมมาไกล โอเคขออีกหมื่นหนึ่งได้ไหมค่าแก๊ส รถผมมันติดแก๊สด้วย
คุณหลอกไถ่เงินเราปะเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย ก่อนจากลาผมขอแค่เงินแค่นี้แหละถ้าขอให้คุณมีความสุขกับเขาแล้วกัน ผมไม่ได้ต้องการอะไร
ขอให้คุณเจอคนดีๆนะ
ก็อยากเจอคุณอะแต่คุณไม่ให้ผมเจออะ
โอ้ยพี่ตั้งเยอะแยะ
มันจะดียังไงครับมันจะดียังไงครับ
เอ้า ก็คนที่เขาแบบไม่มีคนในใจไง คนที่เขาเหมาะกับคุณ
ใครเหมาะกับผมมาไม่มีหรอก เป็นคุณไงที่เหมาะกับผมแต่คุณกลับไม่เลือกที่จะอยู่กับไม่ไม่เลือกที่จะอยู่เหมาะกับผม
คุณรู้ได้ยังไงว่าเราเหมาะกับคุณจริงๆอ่ะ
คุณก็ลองจำ moment วันนั้นที่เราไปเล่นกิจกรรมด้วยกันสิครับ วันนี้คุณหัวเราะกับผมอะ วันนี้คุณเอออะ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 ใส่ผมอะ วันนี้คุณหัวเราะแบบตลอดทางอะ คุณลองดู
ก็ยอมรับว่าวันนั้นมันมีความสุขจริงแล้วเราก็อยากเป็นเพื่อนที่ดีแต่ว่าคุณแบบ
moment วันนั้นเนี่ย คุณจำ moment แค่วันวันเดียวไม่ได้
คุณไม่ยอมอ่ะ
ผมไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณผมอยากจีบคุณ ผมอยากไม่มาไม่อยากเป็นเพื่อน
คือคือการเป็นเพื่อนกันมันก็เป็นเพื่อนกันได้ตลอดอ่ะมันไม่ต้องมาเลิกกันอ่ะ
ก็ผมชอบคุณผมได้ชอบแบบเพื่อนเนี่ยผมชอบ มากกว่าเพื่อน
คุณชอบเราจริงหรือเปล่าคุณไม่ได้เหมือนแบบ
ชอบชอบจริงครับ คุณอย่าต้อง ทำร้ายความมั่นใจผมเลยครับ ผมว่า ผมว่าตั้งใจจีบคุณนะ
คุณแกล้งร้องไห้ทำไมคะ
ผมไม่รู้จริงนะ ผมร้องจริงผมชอบคุณอะแต่คุณกลับปฏิเสธผมอะ ผมไม่อยากจีบสาวแล้วเวลาผมจีบสาวพูดอย่างนี้ผมตลอดอะ
อันนี้ร้องจริงหรือว่าแกล้งร้องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมไม่มีน้ำตาไหลเลยอ่ะคุณ
เออคุณคุณคุณไม่อยากให้ผมจีบอะผมไม่จีบคุณไม่ได้ผมไม่อยากจีบคุณแล้ว ผมก็ไปผมแล้ว
อ้าว
ผมจะไม่โทรไปกวนคุณแล้วถ้าคุณไม่อยากโทร คุณไม่คุณไม่อยากให้ผมโทรไปหาคุณใช่ไหม
คุณเลิกร้องไห้ก่อนแล้วพูดดีๆค่ะมันฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ให้ผมคุยอะแล้วคุณตั้งอกผมอะ ว่าผมอะ
มันมันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ คุณพูดอะไรอ่ะ
เออ มาผมเลิกผมเลิกร้องแล้ว ผมเลิกร้องแล้ว คุณจะไม่ให้ผม
ครับ
คุณจะไม่ให้ผมโทรมาหาคุณอีกแล้วใช่ไหม เอาไง คุณจะคุณจะไม่ให้ผมจีบคุณแล้วใช่ไหมอ่ะพูดตรงๆเลยคุณจะให้ผมจีบคุณเลย
อ้าวใช่ไงใช่ก็ให้ไปแล้วสองหมื่นนะ
สาระ คุณจะไม่ให้ผมโทรหาคุณแล้วใช่ไหม
ใช่
คุณจะไม่คิดถึงผมจริงๆเหรอ
เอ้า
คุณคิดดีแล้วเหรอว่ามีความสุขกับคนชื่อเวลอะ
อ๋อคุณจะเอายังไงกันแน่เนี่ยไหนบอกว่ามาคุยเพื่อจบไง
ผมให้คุณคิดดีๆผมก็ให้คุณคิดดี
ก็คิดดีแล้ว
ๆดียังไงครับ
ก็ดีแล้วเนี่ย
วันนี้คุณจะไม่เห็นค่าผมจริงๆใช่ไหม
ไม่ก็เราเห็นค่าคุณแล้วเราก็เสนอไปแล้วอะว่าเป็นเพื่อนกันแต่คุณไม่เอาเองคุณเลือกที่จะปัดโอกาสมันทิ้งอะ
คุณช่วยพูดหนึ่งประโยคเพื่อให้ผมไปจากตรงนี้ได้ไหมผมจะได้ ไม่ตื้อคุณอีกแล้ว
พูดว่าอะไรคะ
หนึ่งประโยคอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมหนีออกตรงเนี้ยและไม่อยากยุ่งกับคุณอ่ะ
คุณไปหาคนอื่นเถอะเรามีคนในใจแล้วอะ
เพลงมา เศร้าละ เศร้าแล้วนะ เอาลงลง ไม่เป็นไรร้องให้ต่อ พี่ไปไหน ลอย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  เห็นป่ะไอ้ยาคนมันรักกันจริงอ่ะเขามารักกันแล้วเว้ยไม่มาหลอกไอ้ยา ไม่รถผมโดนลบไม่ได้หรอรถผมโดนลบ รถโดนลบ เฮ้ยมอง ไหวอะไรอ่ะเศร้าอ่ะ เศร้าจริงไหมแจ๊ค ผมไม่เคยโดนผู้หญิงปฏิเสธอย่างเงี้ยนะเว้ยทั้งชีวิตมา ทั้งชีวิตอะผมไม่เคยผู้หญิงเลยนะเว้ย มันจะเข้ารู้ไปเหี้ยไม่มีอ่ะ หมดอารมณ์เลย
วันไหนๆเจ๊ก็ใช้พลังเต็มที่ เติมไวตามิลโปรตีนที่สดชื่น ดื่มทุกวัน พร้อมทุกวัน
แล้วฝนตกแล้ว ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตรงไหนวะ เห็นป้าสุดท้ายผมก็เดินตากฝนมีใครมารับคุณป้าไอ้คนที่แม่บอกว่าคุณแบบมีจงมีใจดูแลคุณสุดท้ายแม่ไม่ดูแลคุณสุดท้ายใครอ่ะเป็นไงเดินตากฝนขอให้เจอคนเหมือนตัวเองเลยแล้วกันนะแบบไม่เจอคนดีๆหรอกไป แล้วกูแล้วกูแล้วกูบ้าแล้ว กูแล้วกูแล้วกูแล้วเลยอะ โทรมามามา
เฮ้ยคุณเป็นอะไรอะทำไมคุณพูดเสียงดังขนาดเนี้ยมันเสียงจะแตกคุณรู้หรือเปล่าอะ
โทรมาทำไม โทรมาทำไมโทรมา โทรมาทำไมโทรมาทำไม
ก็คุณพูดมาโทรมาโทร
ไหนอะไหนอะไหนอะคนที่บอกว่ารักคุณไหนคนที่บอกว่าคุณเป็นใจอะ อะไรครับ
จะเอายังไงคุณโทรมาด่าเราทำไมอะ
ผมไม่ได้ด่าเลยนะพูดใจใจครับ
ก็เมื่อกี้คุณโทรมาแล้วก็มาขึ้นเสียงอะ
ไหนอะ ไม่ได้ขึ้นเสียงเลยพูดเบาๆไหนคนที่รักคุณไม่เห็นมารักคุณเลย ไหนอะสุดท้ายก็ตากฝนใครกลางร่มให้คุณไม่มี
ไม่เป็นไรครับดูแลตัวเองได้
เราเป็นไข้นะ น้อง ไหนอะคนที่รักคุณอะ เปล่าเราในโลกผมเปล่าจะเป็นไข้นะ ไปด้วยกันบ้าง ไปส่งก็ได้ ไม่ได้ครอบครองแต่ไปส่งก็พอใจแล้ว
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
ไปส่งก็ได้ครับไม่เขาจะมารับไหมถ้าไม่ไปส่งมารับผมไปส่งก็ได้ตากฝนคนเดียวผมเป็นไข้ ป่ะ
ก็ไม่น่ามาแล้วอ่ะ
เขาไม่มาเหรอ
อืมเขา
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ตามกฎระบายเหรอ ทำไมเขาไม่มา
ก็ติดธุระครับมันงานด่วน
เฮ้ย ติดร้านตลอดนะเวลาแบบเรื่องเวลาอย่างเงี้ยนะ
ไม่ก็เราบอกแล้วว่าเราจะมาคุยกับคุณไง
แล้วเขาก็หนีเลยเหรอ
แต่เขาบอกว่างั้นก็ไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยอะ
เขางอนเหรอ เขางอนเหรอ
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่น่างอนหรอกหรอก
แล้วไม่เดินตากฝนนะไม่มาเดินในร่มอ่ะเดินในร่มเปล่า
ไม่ไม่เป็นไร
เดินด้วยกันเปล่าเดินกลางให้
ไม่เป็นไร
เกิดอะไรเราเราก็มีคนชื่อเบลคนชื่อเบลไม่เคยดูแลพี่เหรอเลยเขินปะ
เขาก็ดูแลแบบนี้ตลอดตอนเราไปทำงานถ่ายรูปเขาก็เป็นคนกางร่มให้อ่ะ
เฮียนี่ก็ทำให้ทุกอย่างเลยสัตว์ไม่เหลืออะไรให้กูทำเลย จะไปเทสดีขนาดไหนเนี่ย แล้วคงแล้วคงแล้วคนในแก๊งคนในมาอะไรเนี่ย
โอ้วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยค่ะเขาติดงานอยู่เลยใช่ใช่
เดียว เดียวเดียว
ฮะพอดีอะไรอ่ะ
เหงาไหม ไม่เหงาอ่ะอยู่คนเดียว
คนในแก๊งอะไรคุณรู้ได้วยเหรอว่าเรามีแก๊งอะ
คุณบอกคุณมีครอบครัวเนี่ย
ไม่ใช่สิ อ๋อใช่ใช่ใช่เรามีแฟมนี่นะ
ทำไมคุณใส่หมวกอ่ะทำไมคุณใส่หมวก
ก็วันนี้ชุดมันดูสปอร์ตก็เลยใส่หมวก
ได้เหรอ
ใช่ เอาแล้วคนในแก๊งเขาไม่มารับเหรอ
เคยโดนใส่ใจเคยโดนเคยโดนใส่ใจบ้างยังแต่โดนใส่ใจบ้างอ่ะ
อีกแล้วนะ แต่คุยกันแล้วอ่ะคุณไม่รู้เรื่องเหรอหรือยังไง แล้วคุณบอกคุณจะไม่จีบแล้วอ่ะ
พูด ไม่พูดเฉยๆว่าว่าไอ้นี่คนไอ้คนชื่อเบลน่าจะใส่ใจคุณดีไง ได้เจอไปเนี่ยเดี๋ยวฝนตกไปไป
ทำไมคุณไม่ให้คนในแก๊งคุณมารับอ่ะ
อะไรมันเป็นแกงไม่อยู่
งั้นคุณก็เอาเดี๋ยวนะคุณขอเงินเราไปสองหมื่นบอกว่าค่าน้ำมันกลับบ้านก้าวคืนมาเลยใช่ไหม
รถมันล้มแล้วรถมันล้มไปแล้วอ่ะ
เอาเงินคืนมาเพราะคุณไม่ได้เติมน้ำมัน
คือไม่คืนได้บ้านไม่คืนได้บ้านเก็บไว้ไว้ตอนไปขอได้บ้าง
สองหมื่นเนี่ยนะ
ขอ
สองหมื่นเนี่ยนะขอ
อ้าวก็รวมๆไปเนี่ยก็ครบสองล้าน
โอเคสองล้านเองเหรอ
ได้ไปให้คุณเท่าไหร่
ก็รวมๆแล้วน่าจะสิบเอ็มได้แล้ว
อ่ะเขาไปแต่งงานกันเลยครับไปแต่งงานกันเดี๋ยวผมตอนไปกินเค้กกินโต๊ะจีนเอา เหี้ย เว้ยแม่งให้สิบล้านไอ้เหี้ยกูในบัญชีไม่ถึงล้านเลย
ไอ้ที่สุดคือจะเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม ฮะ
อะไรนะ
ตกลงจะเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเป็นทำไม
อ่าก็เคยยืนยันคำเดิม
เป็นคนอย่างนี้แหละเนี่ยนั่ง เจอหน้าก็คุยกันเจอเลยถ้าไม่เจอก็โทรมาก็ได้ไม่มี ถ้า อยากโทรมาเรื่องงานก็ต้องโทรมาไม่แค่แค่เรื่องงานก็เรื่องงานเรื่องอะไรก็โทรมาได้หมดแหละก็ก็แบบแบบโทรมา
เอ้ยคุณมันมีงานหนึ่ง เรายังไม่ได้รับค่าจ้างอ่ะคุณไปทวงให้ได้ไหม
อาจารย์เรื่องอะไร
ก็ มันมีงานหนึ่งเรารับเขียนงานแต่ว่าเรายังทำงานไม่เสร็จอะเหลืออีกสองอัน ถ้าเราทำเสร็จแล้วคุณไปทวงค่าจ้างให้ได้หรือเปล่า
งานอะไรงานอะไรงานอะไร งานอะไร
ไม่ก็บอกอยู่
ก็บอกงานอะไรอ่ะ
เอ้าก็บอกว่ามันเป็นงานที่เรารับมาไงแล้วเขาจ่ายแค่มัดจำเรารับเขียนนิยายแล้วก็ถ่ายรูปอ่ะ
คุณทำงานอะไรอ่ะ คุณทำงาน ใช่เหรอคุณเขียนนิยายเหรอ
อืม
ขอดูรูปได้บ้างขอมีรูปให้ดูบ้างขอดูรูปหน่อยที่ทำอ่ะ
ได้เลยรอแป๊บหนึ่ง
เออมาเลยเดี๋ยวเรากางรังร่มให้เดี๋ยวเป็นไข้ ไม่ใช่ไข้ที่ชน แต่อยากเป็นคนที่ใช่ ก็เพราะปลามีน้ำแกงก็เพราะน้ำแดงอะไรมีน้ำตา ไม่มีกล้วยนะครับที่แกหอมเพราะแก้ผมก็หอมเหมือนกัน พระอนารายณ์ส่วนพายอนาเบลอะไรนะกูไม่ชอบ กูไม่ชอบเลย
เนี่ยอันเนี้ยตัวอย่างงานลูกค้า
กูไม่ฟังมันเข้าเส้นเกินเว้ย อันนี้คือรูปอะไรครับอยู่ครับมีใครอยู่อะไรไปแล้ว
ไม่มันก็เป็นแบบนิยาย feel ที่แบบเป็นรูปภาพอ่ะ
อ๋อไม่ใช่รูป
เป็น
ไม่ใช่รูปไอ้นี่เหรอครับไม่ใช่รูปแบบพวกแนวแบบ ตัวละครตัวละครใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับอันนั้นมัน อืมเราไม่ได้ทำแนวนั้นอะ
ไม่ได้อะไรพี่ไม่เอาอะไรนะครับ ทำรูปผมบ้างได้ไหมผมจ้างมาได้ไหมรูปตัวละครผมทำได้ปะ
รูปตัวละครเลยเหรอว่าเราทำรูป
ใช่ แต่เป็นเรื่องเหมือนในนิยายอ่ะ
อ่ะคุณจะให้แต่งนิยายว่าไงอ่ะ
นิยายผมคือนี่ครับ ทำให้เขามีความสุขได้ในช่วงเวลาสั้นๆแล้วเขาก็ไปกับ อัศวินขี่ม้าขาวในสนามรบหนีไปแล้วผมก็ตายอยู่ในกระท่อม แบบอัศแบบซามูไร
เดี๋ยวนะอัศวินกับซามูไร
โคตรเบียวอะ โคตรเบียวอ่ะเนี่ย
อ่ะโอเคอ๋อพระเอกนางเอกคือใครคะ
ไอ้นะ
มีชื่อไหมพระเอกกับนางเอก
พระเอกครับ
อืม
พระเอกชื่อไตเติ้ลครับ
เดี๋ยวขอจดไว้ก่อน
แต่พระเอกชื่อไตเติ้ล ซามูไรไตเติ้ลครับ
หมายถึงพระเอกชื่อว่าซามูไรไตเติ้ล
ใช่ครับเป็นเป็นซามูไรไตเติ้ลครับ เป็นซามูไรแล้วก็ไตเติ้ล
นางเอกเหรอคะ
เอาตัวร้ายก่อนเลยนะครับตัวร้ายที่มันขี่ม้าขาวล่าดีครับ
อ่ะเอาตัวร้ายชื่ออะไร
ชื่ออัศวินเวลครับ แล้วก็นางเอกชื่อลูน่าครับ
จะเอากี่ อี พี ครับ
เอาร้อย อี พี ครับอยากคุยเยอะๆครับ อยากอ่านเยอะๆครับ
ร้อยอี พี เลยเหรอ
แต่ครับอยากอ่านเยอะๆครับ
แต่คุณต้องรอคิวนะงานลูกค้าคนแรกเรายังไม่เสร็จอ่ะ เหลืออีกสอง อีพี
ได้ขนาด ตอนนี้ยังรอคิวเลยแต่แค่คิวนิยายจะรอไม่ได้ได้ไงครับ รอนานไหมครับขอรัดคิวได้เปล่า
เออถ้ารัดคิวต้องคูณสองนะ
หมายถึงว่า รัดคิวไปจีบคุณนะครับ
เนี่ยคือยังจะไม่จบใช่ไหม
ครับ โคตรโคตร โคตรเอียนอะไอ้เหี้ยเล่นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคุณจะจ้างเรากี่บาท คุณจะจ้างเรากี่บาท
จ้างโดยการจ้างโดยการไม่หาย
มัน มันต้องมีมัดจำนะ
จ้างโดยการไม่หายไป จากคุณได้ไหมล่ะ ขออยู่อย่างเงี้ยนานๆไปได้ไหมให้จ้างไปแนวนั้นได้ปะหรือคุณจะให้ผมหายไปอ่ะ
เออ
คุณจะให้ผมหายไปไหม
ไม่ เราต้องการเงินอะ
อ้าวสัตว์กูรู้ว่าไม่ไม่อยากให้หายไอ้เหี้ย
แต่ถ้าคนไม่จ่ายมัดจำมางานมันก็ไม่เริ่มนะ
จ่ายเท่าไหร่อ่ะ
สุกจะเอาร้อย อี พี จริงๆใช่ไหมคะมันเยอะนะถ้าร้อย
ใช่
อี พี อ่ะ
กระปุกเอาไว้หยอดตังค์
สิบล้าน
ส่วนคิดถึงเอาไว้หยอดเธอ
ลูกค้าเขาเรียกเขาจ้างเราแต่งแค่ห้าสิบ อี พี อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ใช่สิเขาเขาจ้างแต่ง
นายตำรวจมาแล้ว
ขึ้นรถไหมครับคุณผู้ชายมีรถมารับแล้วครับ
นายตำรวจมาแล้ว
ผมมารถมารับแล้วครับคุณผู้ชาย
ขอขอขึ้นข้างหลังกับคนนี้ได้ไหมครับ
อืมให้คนหนึ่งขึ้นครับเดี๋ยวลองให้คนหนึ่งให้คนคนหนึ่งขึ้น
นั่งข้างหลังก็ได้ครับผมนั่งข้างหน้า เอ่อนายเสนียดจังไรเดี๋ยวไปส่งผมที่อีโวนะ
ได้ครับคุณผู้ชาย
ไอ้เหี้ยคิดอยู่
ก็แต่คุณผู้ชายของจริงจะจะแน่อยู่เหรอครับกลางสายฝน
ใช่ครับไม่มีเลยครับ
จีบจีบกันอยู่แล้วครับ
ไม่ได้เกี่ยวครับแค่ดูแลครับ